เฮ้ยกัดแล้ว นี่โดนนี่มาแล้วแต้มแรกแห่งหมาน
Not okay. All I want,
มาแล้วท่านผู้ชม <laughs> นี่แต้มแรกแห่งหมานเนาะ
me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
นี่ กัดกัดกัด
See you in the next life, hope to be a better me.
น่าจะกระสูบ
I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
กระสูบนั่นน่ะ
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
นี่โดน โอ้ปลา คอ แต้มสองมาแล้วท่านผู้ ชม
Better change my mindset, meditate.
นี่เต็มปากเต็มคำ
Cool that I'm alive and have better days.
เดี๋ยวกับประ สูตร
I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want,
เฮ้ย
pray.
ตามอยู่กัดแล้วส่งสาย วัดนี่โดนอือหือแต้มสามแล้วอืม ปลายังวะ ปลายังวะ นี่
Kinda stuck between a rock and a hard place.
แต้มที่ สามมาแล้วบอกแล้วน่า
Do I work hard or live at my pace?
โดน
You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to
กราบสบายดีและก็สวัสดีท่านผู้ชมและก็น้าหน้านักตกปลาทุกๆคนเนาะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวไซ Channel อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะวันนี้บ่าวไซก็พาทุกคนมาออกไม้อีกแล้วเนาะวันนี้มากับน้าอ้วนเนาะนี่เนาะ นี่มาสองคนเนาะวันนี้ มาตกปลาหลังเลิกงานเนาะวันนี้เนาะอยู่ที่บ้านโนนศรีทันคือเก่าเนาะนี่ไม้หลับไม้เดิมไม้ประจำเนาะ หนึ่งปีมาเถอะหนึ่ง <laughs> ไม้ธรรมชาติเนาะ เอาวันนี้ก็สิมาลินเป็นกบยางคือเก่าเนาะวันนี้ก็ใช้เป็นกบยางของ นี่เนาะสปอนเซอร์ใหญ่เฮานั่นก็คือ น้าต่อเนาะที่เพิ่นส่งกบยางมาให้บ่ไซเนาะรีวิวนี่เนาะ กบตัวนี้เพิ่นส่งมาให้สี่ตัวนะเมื่อก่อนรีวิวไปแล้วเนาะ ตัวนั้นเนาะนี่ตัวนี้ นี่ ทรงสวยงามเนาะสองเออเป็นใบหลิวขู่เนาะ นี่ เดี๋ยวมาทดสอบ action แล้วเนาะกับไม้นี้ เอามาตามล่าหาผลงานกันเลยเนาะท่านผู้ชม อย่างนี้ เงียบเนาะ อย่างนี้เนาะตีล้อปลาได้ไหมก็เห็นขึ้นกันลูกปลาอยู่เนาะ ไปเลย นะ เฮ้ย เฮ้ยกัดแล้ว นี่โดนนี่มาแล้วแต้มแรกแหกหมาน มาแล้วท่านผู้ชม <laughs> นี่แต้มแรกแหกหมานเนาะนี่ท่านผู้ชมมาแล้วเนาะแต้มแรกแหกหมานเนาะจากกบยางน้าต่อเนาะที่เป็นฝากมาให้รีวิวเนาะบ่าวไซถือว่ารอดอีกแล้วเนาะเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะที่บ่าวไซเอาออกมารีวิวถือว่ามันๆเนาะวันนี้เนาะ นี่ใส่สวยๆเนาะ เดี๋ยวบ่าวไซขอเก็บปลาหาตีกันต่อนะท่านผู้ชม นี่อ่ะเหลี่ยมนี้พอดี ตามอยู่ตามอยู่ ตามอยู่นะ ตามอยู่ตามอยู่ นี่ประสูตรป่ะ เดี๋ยวก่อนตามอยู่ เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบ ยางมายางมา ยาง เห็นได้สินะ หยุดก่อนหยุดก่อน ตีก่อน แป๊บนึง ขอตีก่อน อ่ะเดี๋ยวเรียมนี่เนาะบอกว่าน้าอ้วนที่ยางมาเดี๋ยวตีเช็คก่อนเผื่อมีตัว อย่างนี้แล้วกัน ไกลๆ นี่เดี๋ยวเอาเป็นตัวนี้ลงไปเนาะ ไม้หกตัวนี้กันสวะจะดีกว่าตัวเมื่อกี้ ตัวนี้จะเป็นตัวน้อยกว่าแต่กันสวะดีกว่าแน่นอน กระสอบตัวนี้แจ๋วเลย ค่อยๆกอมันเนาะ ค่อยๆกอมา ตกตีผ่านซ่องนี้ ไปไหนหมดวะ กัดกัดกัด น่าจะกระสูบ กระสูบนั่นน่ะ นี่โดน กัดกัดกัด น่าจะกระสูบ กระสูบนั่นน่ะ นี่โดน โอ้ปลาคอเต็มสองมาแล้วท่านผู้ชม <laughs> นี่เต็มปากเต็มคำ เดี๋ยวกับประสูตร นี่ท่านผู้ชมมาแล้วเนาะแต้มที่สองมันหมานเนาะจากกบยางหน้าต่อเนาะนี่เต็มปากเต็มคำเนาะ นี่มันหมานเนาะ เดี๋ยวบ่ใส่ขอเก็บปลาหาตีกันต่อเนาะ มาท่านผู้ชม ตีกันต่อเนาะเหลี่ยมนี้ นี่เอาเหลี่ยมนี้เลย เป็นไปได้บ่มีตัวเนาะ เฮ้ย ตามอยู่กัดแล้ว เฮ้ย ตามอยู่กัดแล้วส่งสาย วัดนี่โดนอือหือเต็มสามแล้วอืม ปลายังวะ ปลายังวะ นี่เต็มที่สามมาแล้วบอกแล้วน่าโดน ส่งสายเนียนๆ ส่งสายเนียนๆ หวานเจี๊ยบเปิดสิกัดไปง่ายได้ไหนหรอ มาเก็บปลา นี่ท่านผู้ชมมาแล้วเนาะแต้มที่สามเนาะมันหมานเนาะบ่อไซเนาะจากกบยางน้าต่ออีกแล้วนะนี่นะ บ่อไซรอดแล้วเนาะเมื่อนี้กับการใส่กบยางนี่เนาะน้าต่อเนาะ มันหมานเนาะเดี๋ยวบ่อไซขอเก็บปลาหาตีกันต่อเนาะ เนี่ยขึ้นอยู่ป้ายังวะ ขึ้นมานี่ตีใส่เลย นี่ หมออยากตีเช็คกันทีเดียว เอานะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วเนาะบ่าวไซก็เสียกลับแล้วเนาะเอามาสรุปผลงานการออกหมายเลยดีกว่าเนาะสำหรับผลงานการออกหมายมื้อนี้เนาะบ่าวไซใส่เหยื่อของน้าต่อเนาะที่ส่งมาให้ใส่เนาะแล้วก็รีวิวเนาะก็ถือว่าปลากัดดีสมควรเนาะใส่ตัวใดก็มันหมานนะท่านผู้ชมนี่เนาะผลงานมื้อนี้เนาะนี่ นี่เลยนี่ บ่าวไซได้อยู่สามแต้มเนาะนี่หนึ่งสองสามตัวนี้เนาะสองตัวนี้เป็นของน้าอ้วนเนาะเป็นไซโลตัวหนึ่งเนาะนี่ มันหมานเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ เอานะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวไซเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย